สนับสนุนโดย เบเน่พลัส โปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง
กรกฎ มีน ตุล มิถุนกัน ในช่วงนี้นะมีดวงเศรษฐี เพราะอะไรรู้ไหมที่พูดมาเนี่ยไม่ได้พูดลอยๆนะ ฉันเปิดไพ่เช็คมาจ้า มีดวงที่เราจะได้เงิน ได้เงินจากอะไรเรามาฟังกันเลยนะจ๊ะ อย่างแรกค่ะ เราได้ไพ่ราชา ไพ่ราชาเนี่ยเป็นไพ่ของความมั่งคั่งอยู่แล้ว มั่งคั่งไม่พอนะ ได้ไพ่หนึ่งเหรียญค่ะ แล้วก็ได้ไพ่สี่เหรียญมาด้วย อ่ะ เรามาดูความหมายกันดีกว่าเนาะ หลักๆเนี่ยการได้ไพ่ราชาคืออะไร มีเกณฑ์มากค่ะที่ห้าราศีที่พี่หมอพูดถึงนะจะมีโชค โชคเรื่องแรกนะคะ เป็นโชคจากคนใกล้ตัวค่ะ ที่อายุมากกว่าเราที่เป็นเพศชาย ระบุเลยนะว่าต้องเป็นเพศชายนะคะ เช่นคุณพ่อ คุณพี่ แฟน บางคนอาจจะปาค่าปาขาเสียค่าเสียขาก็ได้ค่ะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคจากเขาตรงนั้น อาจจะได้รับเงินก้อนเงินมรดกเงินขวัญถุงเอ่ยเงินที่ได้ด้วยความเสน่หาสองนะคะ ถ้าไม่ได้มาจากฝั่งนั้นจะมาในเรื่องของโชคลาภที่เกี่ยวกับตัวเอง ราชาเนี่ยเป็นเรื่องของความมั่งคั่ง ดังนั้นลองซื้อเลขเสี่ยงทายเสี่ยงโชคที่เกี่ยวกับตัวเองนะคะ วันเกิดเอ่ย เอ่ออายุเอ่ยเลขท้ายบัตรประชาชนเอ่ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคนะคะอ่ะเรามาพูดถึงไพ่ใบที่สองนะคะ คือไพ่หนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญเนี่ยมาด้วยเรื่องเงิน แปลว่ามันคู่กับที่พี่หมอพูดเมื่อกี้เลยนะ นั่นก็คือเรื่องเงินทอง มีเกณฑ์ได้รับมรดก มีเกณฑ์มีโชค ต้องเรียกว่าช่วงนี้ห้าราศีที่พูดถึงนะคะ เป็นดวงขึ้นจริงๆ ดวงแบบดวงขาขึ้นอะคืออะไรมันก็ดี หยิบจับอะไรมันก็เป็นเงินเป็นทองเนาะ แต่เราจะต้องมาโฟกัสใบสุดท้ายค่ะ นั่นก็คือใบไพ่สี่เหรียญ สี่เหรียญเนี่ยหลายๆคนที่ไม่รู้จักไพ่ใบนี้อาจจะมองว่าเอ้ยมันไม่ดีนะ มันอะไรอย่างนี้ จริงๆมันดีค่ะ สี่เหรียญเป็นเรื่องของการเก็บออม ดังนั้นไพ่จะสื่อว่าเมื่อคุณได้รับโชคต่างๆเข้ามาหรือได้รับเงินต่างๆ อย่าเพิ่งใช้นะคะ เก็บไปก่อนค่ะ ใช้เท่าที่จำเป็น เพราะว่ามันเป็นการ รักษาดูแลเกี่ยวกับโชคลาภของเรา คือถ้าเกิดได้มาปุ๊บแล้วฟุ่มเฟือยนะ โชคจะออกไวมาก มันจะไหลเป็นน้ำเลยอะซึ่งมันจะไม่ดีค่ะ ถ้าใช้ก็จ่ายในเรื่องของปิดหนี้ปิดสินจ่ายในเรื่องที่จำเป็น เก็บออมเงินหรือทรัพย์สินเนี้ยไปอีกประมาณสี่เดือน สี่เดือนขึ้นไปนะ ถ้าทำได้ค่ะ หลังจากนั้นอ่ะเดี๋ยวจะมีโชคในช่วงสี่เดือนให้หลังจะได้รับโชคใหญ่อีกรอบจำไว้นะคะ ดวงเราเนี่ยเป็นดวงเศรษฐีมีเงินเข้ามาก็จริง แต่สี่เหรียญขึ้นมาเนี่ยไม่ได้ให้ใช้ฟุ่มเฟือยค่ะ ให้เราเอามาเพื่อเก็บ เก็บไปอีกสี่เดือน เดี๋ยวจะได้โชคใหญ่อีกรอบนะคะ แต่ใดๆก็ช่างค่ะ ถ้าเกิดว่าชาวดวงดีเนาะรู้สึกว่าเอ้ยอยากได้ไอเทมเสริมดวงจังเลยค่ะ พี่หมอมีวอลเปเปอร์ดวงดีมาแนะนำนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าการันตีว่าใครที่ใช้เนี่ยได้รับโชคจริงๆวอลเปเปอร์ดวงดีเรามีหลายแบบนะ มีทั้งแบบเน้นความรักการเงินโชคลาภสุขภาพ หรือแม้กระทั่งโชคดีทุกด้านเราก็มีนะคะอ่ะอยากให้ทุกคนลองมาจับมาจองกันดูนะคะ แต่แอบบอกนิดนึง ถ้ามาจับมาจองวอลเปเปอร์ดวงดีนะ ช่วงนี้แถมโปรดูดวงกับพี่หมอด้วยนะ เออ ได้ทั้งวอลเปเปอร์ได้ทั้งดูดวงฟรี แล้วก็ราคาไม่บวกเพิ่มนะคะ เหมือนเราจ่ายวอลเปเปอร์แล้วก็แถมดูดวงกับพี่หมอด้วยนะ อืม อ่ะ ยังไงก็รีบทักมาสอบถามรีบมาจับจองกันนะคะ เพราะว่าได้วอลเปเปอร์เสริมดวง แถมยังได้ดูดวงในช่วงนั้นด้วยเนาะ บอกเลยค่ะว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกนะ